สวัสดีนะฮะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดู
เต้นเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ร้อง
กับนิวนะฮะ
ไปค่ะ
YouTube ช่องนี้ก่อนจะเริ่มการฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตาม YouTube Oxygen Official ฝากกดไลค์ไปแล้วนะฮะ ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะ ทวิตไปที่ Ghost Host Ghost House นะฮะ แล้วก็ฝากนิวนอนดูให้ได้เดินทางไปกับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ให้ได้แชร์คลิปเราออกไปถึงแฟนๆทุกคนขอบพระคุณเลยนะฮะ ขอบพระคุณมากเลยเนี่ยวันก่อนฉันนั้นไป งานแห่งหนึ่งที่ประกาศสุพรรณหงส์พูดอะไรของกูเนี่ย
อย่าว่าตัวเองไปเรื่อยๆได้มันได้
ได้ได้ได้
ไปงานสุพรรณหงส์มาน้องพลอยแล้วคือเรื่องเนี้ยอยู่ในสายตาเราอยู่แล้ว
เอ อ
เราขึ้น
ที่เราคุยกันวันนั้น
ว่าจะมานะใดๆ แล้วไปบังเอิญหน้างานก็ไปเจอน้องบอย
เออ
กับน้องโต๊ดเนอะ
เออ
แล้วก็ตายแล้ว แล้วถามว่าคนนี้เป็นใครอะไรจนได้ทราบว่าเป็นนักแสดงนำนะฮะ จากซีรีส์
อืม
Ghost Host Ghost House ก็เลยไปขอถ่ายรูปแล้วก็ได้คุยกันสั้นๆ น้องก็ฝากให้เราดูด้วยแล้วก็ฝากเขาน้องให้ดูพวกเราด้วยฝากไปฝากกันมานะ
ก็เลยจับมา รีแอคซะเล
แต่ซีรีส์จะมาวันที่
ย
5 ตุลาคมนะฮะ 65 เนาะตอนนี้ที่มีแล้วก็คือ
อืม
Official
ใช่เลย
Trailer นะฮะเขาออกไม่นานนี่เองเนาะก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ดูเลยนะฮะกับเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าที่รู้มาเนี่ยกวินนะมีตัวนักแสดงชื่อกวินนะเป็น
เออ
live streamer ที่อยากจะชอบเห็นผีเหลือเกินนะแบบมีความอยากเห็นผีนะฮะ
ตืดตืดไม่น่าจะอยู่ในไม่น่ามีผี
อันนั้นสุดสยามเนาะ
เราไซส์เจ็ดสีเหรอ แล้วก็มีเรื่องราวที่ติดค้างในอดีตจนได้พบกับปลื้มมีคนหนึ่งชื่อปลื้มละนะฮะชายหนุ่มที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่หายไปว่าสั้นเดนะฮะ
วอซันเดย์
เมื่อความรู้สึกดีๆค่อยๆก่อตัวจนกระทั่งทั้งสองคนเกิดเผชิญความจริงที่ยากจะแบกรับเพื่อพิสูจน์ว่าความรักจะช่วยปลดปล่อยความเจ็บปวดความทุกข์ได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
มีคนนึงเป็นผีปะเนี่ยความจริงที่ยากจะแบกรับอะ
ไม่รู้
หรอเห็
หรือเป็น
ได้
นผีแล้วไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยหรอ
หมอผีหรือเป็นหมอผี
อย่างเงี้ยหรอ
เตือ
อากาซาเซโม
ก็อย่างที่บอกนะ
อากาซาเซโม
ซีรีส์มาวันที่ 5 ตุลานะฮะจะ
เหนื่อยวะ
on air ที่ช่อง GMM 25 นะฮะ 5 ทุ่มนะฮะทุกวันพุธ เมื่อดูที่
Yeah.
GMM 25 เสร็จแล้วดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะฮะช่อง VB Gen นะฮะเที่ยงคืนก็เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะฮะสำหรับช่องนี้นะก็ไปตามศิลปินตามซีรีส์เรื่องนี้กันได้เลยนะฮะไปกันเลยกับ Ghost Host Ghost House Official Trailer จ้ะ
โอเคโหน่ากลัวเลยเปิดมา
จากคดีฆาตกรรมยกครัว เมื่อ3 ปีก่อน ก็ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็น้บ้านร้างที่เฮี้ยนที่สุดในละแวกนี้
โอ ไม่อยากดูแล้ว
มี jump scare ปะ
ไม่อยากดูแล้วพี่นิว
ต้องมีสิหนังผีเนาะน้องหล่อจังเลยเนาะ
หล่อมากมีซิวที่ปากด้วยสองเม็ด
เขากบแล้วอย่าไปทัก
กูพูดแทนมึงอ่ะมึงชอบพูดอ่ะพี่ บีบี
น่ารัก
เมกันบอยที่เราจะมาอยู่ด้วย
นี่กวินลูกของพี่สาวน้าเอง แล้วส่วนนี่พี่ปื้ม พี่ที่น้าจ้างเขามาช่วยทำงานบ้านเรายังไงล่ะ
สวัสดีครับทุกคนกวินมีอะไรจะให้ทุกคนดูด้วยแหละ คนสวนหล่อบอกต่อด้วย
จะไปไหนอ่ะ ให้คนสวนหล่อๆคนนี้ไปส่งปะ
พอเลย
น่ารัก
นาย
คนสวนหล่อ
เราจะกลับแล้วนะ
แล้วไม่แฟนยังไง
เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ไหนผีไหนอะไรไหนอะไร ghost ใน house ไหนอะไรวะ
ต้องมีคนโดนผีสิงแน่ๆเลยคนหนึ่ง
วันนี้เปลี่ยนหน่อยค่ะน้องบุ๋มบิ๋ม
วันนี้พี่ปื้มพาแฟนมาด้วยเหรอคะ
มันเบียดจริงๆ
เฮ้ย
ลูก
ไม่ใช่ แฟนที่ไหนกันเรา เราเคยอ่านเจอความเชื่อหนึ่งวิธีที่จะทำให้ผีกลัวเราเนี่ย ต้องแก้ผ้า
อ๋อเขาอยากเห็นอยู่ไม่เห็น
ทำไมยูชอบเรื่องผีขนาดนั้นน่ะ ไอเห็นยูทำทุกวิธีเลย
ปื้ม
ที่จะได้เห็นผี
ไม่ใช่
ไม่ไอกับยูเรียกกันอย่างนี้น้องเป็น
อ๋อ I กับ
American boy ไง
เห็นแล้ว
เอาละค่ะ
คุยน่ากลัว
กวินรู้เรื่องพวกเราหมดแล้วเหรอ
งั้นก็แสดงว่า ผมก็เจอผีมาตั้งนานแล้วดิ
ตอนที่เราตาย
ทั้งบ้านเลยเหรอ
มีเจ้าหน้าที่บอกเราว่า ตรงนั้นมีศาลใหญ่อยู่ น้าคิดว่าศาลคงบันดาลให้คำอธิษฐานของน้าเป็นจริง
แสดงเลขแต้มบุญครับ จำไว้นะ ไม่ว่าพวกคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันเกี่ยวข้องกับแต้มบุญทั้งสิ้น
ขอโทษนะคะ จะเข้าไปข้างในโรงเรียนนะคะ
1,000
แฟนตาซี
แค่ต้องการให้เขาเห็นอะ
พันแต้มเลยเหรอ
ต้องเสียมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มีถึงปะว่ากลัว
ไม่มี
ติดลบ
ไม่เป็นไรหรอก จากนี้ไปเนี่ยเราก็จะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยให้เต็มที่
อุ๊ยหล่อ
โอ้ยน่ารักจังนะ
ยิ่งไม่รู้ว่าเราจะหายไปกันวันไหนด้วย
บอยน่าจะเป็นพี่ปื้ม
ยิ่งต้องเอาให้คุ้ม
คิดว่าไม่รู้เหรอ
นี่
ว่าการอยากเจอคนที่ตายไปแล้วอ่ะ มันทรมานแค่ไหนอ่ะ
เออคนที่บอย
มีพอยต์
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ กูจะขอให้เราไม่ต้องรู้จักกันเลย
อ้าวดราม่าเหรอ
เอาเลยเหรอ
รอให้สักคนเป็นคำตอบ
อุ้ยน้องใส่เสื้อสีน้ำตาลหล่อจัง
โต๊ด
ไม่ใช่หมายถึงว่าพออยู่กับสีน้ำตาลแล้วมันเข้ากับเขามากเลย
น่ารักคู่นี้
เห็นปะอยู่กับสีน้ำตาลแล้วสวย
เออขึ้นเนาะ
ไอจะคิดซะว่าที่ยูทำแบบนี้ เพราะว่ายูกำลังเสียใจ
เอาดราม่าเหรอ
เอามีการทับภาพ มีคนนึงเป็นผีแน่ๆเลยน้องพลอย
อ๋อจุดหนึ่ง นี่ แล้ว
น่ารักเนอะ
น่ารัก ดูแปลกใหม่เป็นผีมี jump scare มีแบบว่าฆาตกรรม
นี่ ต้องเดาไปเลยว่าใครเป็นผีคนหนึ่งแน่เลยตอนเนี้ย
หนูรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แบบนั้นตัวเด่นทั้งสองคนอะไม่ได้มีใครเป็นผีแต่ที่เขาเฉลยเลยอะว่าทั้งบ้านนั้นอะสี่คนเป็นผีทั้งหมดเห็นนะ
เขาไปเห็นผี
เออใช่แล้วก็มันจะกลายเป็นเรื่องแฟนตาซีเรื่องของโลกนี้กับโลกวิญญาณอะแล้ว
เหมือนเหมือนสองคนนี้ไปมีเกี่ยวกัน
อืม
ก็พอยที่ต้องดูก็คือ
อืม
น้องกวินที่พยายามจะเห็นผีเนี่ยเขาทำเพราะว่าเขาอยากจะเห็นใครสักคนที่ตายไปแล้วแล้วเขาอยากจะแบบ
อ๋อ
อาจจะเป็นคนสำคัญอาจจะเป็นญาติหรืออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วเขาอยากจะเห็นก็เลยเป็นพอยว่าเขาทำยังไงก็ได้เพื่อจะเห็นผีเขาอยากจะเห็นคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
คนที่เขาคิดถึง อือหือ ใดๆก็จะขอพูดถึง
ก็ต้องลุ้นเรื่องนี้แหละว่าเขาจะได้เจอหรือไม่
production แล้วกัน การเห็นไฟ ในที่มืดเนาะก็จะไปไทโทนขาวน้ำเงินซะเยอะนะฮะเพราะแน่นอนว่าน่าจะมีซีนกลางคืนเยอะในเรื่องนี้ก็จะเห็นการจัดแสงที่นวลตาและเนาะจัดให้สวยยากแต่ที่ในตัวอย่างเนี่ยสวยนะทำได้ดีทีเดียวเชียวแล้วน้องสองคนก็หน้าตาดี
อือหือ ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ หล่ออ่ะ
ไม่เกี่ยวอันนี้ส่วนตัว
แล้วก็น่ารัก ก็วนมาเรื่องเดิม
ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
พออยู่ใน production ที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็ดูหล่อขึ้น
อื
แล้วก็เส้นเรื่องที่ไม่รู้ว่าเดากันไปไม่ได้เลยแล้วกัน
ม
เพราะนั้นก็ต้องดูกับพวกเราหรือเปล่านะ
ว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ต้องดูแหละเพราะน้องก็ฝากให้ก็ไปบอกน้องมาแล้วว่าจะดู react จะทำ react
ไม่รับปากเขาไว้แล้วนะ ทำอยู่แล้วไง
นะก็อยู่กับพวกเรานะฮะอยากให้มีซีรีส์เต็มไหมฮะคอมเมนต์คุยกันนะฮะกับนะฮะ Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผีนะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากช่องนี้นะฮะที่จะ reaction ซีรีส์วายใน ทุกเรื่องที่เป็นไปได้
จะพยายาม
ทุกเรื่องที่เป็นไปได้วะซัน
นะที่มันดีแล้วก็ น้องพลอย
ที่เราทำทัน
มาขายก็จะซื้อนะฮะ
แกใช้คำว่าขายเลย
กับพวกเรานะฮะ YouTube ช่องนี้ Oxygen Official นะฮะก็จะมีนินอนดูนะเป็นรายการในช่องนี้นะฮะฝาก เอาไว้ดู React เนาะ
ใช
แล้วก็
่
มาเป็นสมาชิกด้วยกันนะฮะฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะฮะแล้วก็ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะทวิตไปที่ Ghost Host Ghost House แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนะโดยการที่ให้กำลังใจพวกเราด้วยเมตตาพวกเรานิดนึงนะฮะแท็กนิวนอนดูนะฮะให้แชร์ไปคู่กันนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ วันพุธว่ะเราต้องเคลียร์คิวมาดูกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ไม่ใช่แล้วเจอกันนะฮะกับการที่จะ reaction ซีรีส์วายไปเรื่อยๆกับนิวนอนดูสวัสดีฮะ บายจ้า